สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะครับ ในคลิปนี้ฮะจะนำเสนอของเกม tacticool นะครับ ในโหมดของซอมบี้นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย แต่ก่อนที่จะกดไปเลยเนี่ย กดปุ่มติดตาม กดปุ่มไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอ้าแล้วมาแล้วฮะ มาเจอนะครับกับโหมดซอมบี้นะ เวียดนามไหมเวียดนามกับอะไรเนี่ย ไม่ระบุสัญชาตินะครับ ไปครับ จะไปแบบอันนี้ไปแบบนะเนียนๆนี่นั่งแอบนี่แอบนั่งแอบนั่งแอบครับนั่งแอบ แอบก่อนนะแอบแอบแอบเดี๋ยวลองทดลองทดลองทดลองอุ้ยไม่กดผิดนะกดผิดขออภัยฮะขอไป เอาไหมครับเอาใหม่ มาครับ มาเฟี้ยงเบิดไปครับ ได้ไหม ได้ไปตัวเดียวนะครับไปต่อครับ ไปต่อนะไปต่อลุยต่อครับเอาครับเอาที่ครับ พยายามอยู่บนบิดนะครับผมตอนนี้ผมพยายามอยู่บนบิดนะครับ เอา เฮ้ยทำอะไรบ้างนี่ โทบี้อ่ะโอ้ผมเรียบร้อยเลยตอนนี้ โอ้ยคนคนนั้นน่ะ ไม่ไหวเลยนะ ไม่เจ๋งเลยไม่ดีเลยโอเคนะโอเคนะ ผมพยายามมาตรงนี้นะครับผม โอเคฮะเขาไปจัดการนะเขาไปช่วยคนก่อนนะครับ แล้วครับไม่เป็นไรผมรออยู่ครับผมรออยู่นะ แต่ว่าไอสัตว์นั่นน่ะไม่ทำคุยเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคครับขอบคุณขอบคุณ แล้วคุณเองก็จะไม่รอดเหมือนกันนะ นี่แหละคุณเองก็จะไม่รอดเหมือนกันนะครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมพยายามทำให้คุณรอดให้ได้นะครับ มาไปครับ เราต้องรอดร่วมกันนะครับตอนนี้ โอเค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 ไปมุดไม่พ้นนะครับมุดไม่พ้น เลยคนนะครับ ไปครับโรบินบอกว่าโอ้โห เพื่อนกูไม่น่าช่วยเลยเพราะเพื่อนกูกระจอกมาก โอเคนะครับผม ก็เอาละครับกลับมาเล่นต่อนะ เสียลมไปหน่อยหนึ่งนะ ไม่โทษชะตาไม่โทษฟ้าไม่โทษใครนะ เพราะว่า ปกติธรรมดาแล้วก็เป็นแบบนี้นะ กินน้ำหน่อยหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาครับ กับเวียดนามนะเวียดนาม2คนนะ เวียดนาม2คนดูดิทำอะไรได้บ้างแน่หลอกล่อไปก่อนครับหลอกล่อไปก่อนหลอกล่อให้เขาคิดว่าเราไม่มีอะไรนะครับ เสร็จปุ๊บไปครับชั้นใหม่มาขยับ พอขยับครับผม ไปครับ อ้าวเพื่อนเบิร์เก็บไปได้1นะฮะตอนนี้ผม มาต่อครับ <coughs> ขอไป มาต่อเก็บไปต่อครับหลังระวังครับคุณ อะไรเนี่ย โอ้โหชื่อเหมือนผมเลยกะล็อต ตีอะไรอย่างเนี่ย มาครับมาครับ เอาสิครับก็เอาสิจ๊ะ มาครับมาเอาเก็บของนะ เก็บของก่อน กดอะไรไปเรื่อยหมด อ้าวผมได้เคมอนะครับผมเอาเคมอวางนี่ก่อนนะครับ1นะครับ สอง วางเคมอนะครับผมตอนนี้ เก็บต่อครับ ไปได้1เหลือกระสุนนะเหลือกระสุนนะไปต่อครับไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับไปต่อครับ มาตัวขาวมาครับ ขึ้นมาข้างบนนะขอเนี้ยขึ้นมาข้างบนนะครับมาครับ เก็บมาที่พี่ต่อนะตอนนี้เพื่อนเดี้ยงไปหนึ่งแล้วนะเพื่อนเดี้ยงไปหนึ่งนะ เพื่อนเดี้ยงไปหนึ่งนะผมลงไปช่วยนะครับ ช่วยครับโอเค เยี่ยมครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเก็บของก่อนครับตอนนี้ปืนกลเล็ก sniper ปืนกลเล็กสิจ๊ะ ถ้าปืนกลเล็กมันก็สนุกอีกอย่างครับ ไปครับหรือต่อครับวางเคมอครับ ดักไว้ฮะดักไว้ครับดักไว้ครับ ดักไว้นะ ดักไว้อีกหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ระเบิดไปแล้วครับหนึ่งลูกหนึ่ง ระเบิดไปลูกครับ ไม่ทันครับตอนนี้ผม ไม่ทันจริงครับไม่ทันจริงต้องขออภัยฮะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ต้องขออภัยเขาด้วยนะครับสองคนนะ ไม่ทันจริงนะครับมาพยายามมาช่วยผมนะครับตอนนี้ ป้องกันด้านหลังนะครับ ป้องกันนะครับตอนนี้บุกขึ้นมาครับซอมบี้บุกขึ้นมานะเหลือมัน8ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7เอาเก็บไปไปเก็บไปครับเก็บไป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 อีกโอ้โหแน่นอนจริงครับ แน่นอนจริงๆ โอ้รักเลยรักเลยครับรักเลยรักเลยรักเลยนะ ผมมาช่วยคนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยคนนะครับขออนุญาตช่วยคนนะ โอเคครับผม ช่วยคนเสร็จแล้วเก็บของครับ เยี่ยมเลยครับผม เยี่ยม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  เยี่ยมมาคุ้มกันครับมาคุ้มกันนะฮะมาคุ้มกันนะครับ มาสองทางครับตอนนี้ซอมบี้มาสองทางนะครับผม ตอนนี้ซอมบี้มาสองทางครับมาสองทางนะฮะ มาครับคุ้มกันนะครับคุ้มกันให้ผมหน่อยนะครับคุ้มกันนะฮะผมวาง โอเคครับไปต่อนะ โอ้โดนระเบิดตัวเองครับผมตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตฮะเสียรูปขบวนไปนิดหน่อยนะ เสียรูปขบวนไปนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้เหลือคนเดียวครับ เหลือคุณสตอมนะครับสตอมต้องโชว์ฝีมือแล้วครับมาช่วยผมหรือเปล่าไปครับผ่านไป โอเคครับผมลงไปข้างล่าง ผมลงตรงนี้นะครับผมลงตรงนี้นะครับ โอเคนะ มาฮะเหลือคุณสตอมนะครับ เยี่ยมครับให้กำลังใจครับให้กำลังใจให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยม รักเลยครับรักเลยรักเลย รักเลยนะรักเลยโอเคครับรักเลยรักเลยครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม ตอนนี้มาลุยต่อนะซอมบี้เขาจะเป็นยังไงนะฮะ ขออนุญาตเร็วสุดนะครับ ด่าน5นี่เป็นด่านของบอสนะครับ เป็นด่านของบอสนะฮะเป็นด่านของบอสมาลุยกัน มาสิจ้าก็มาสิจ้าเอาสิจ้า มาครับวางก่อนนะครับขออนุญาตวางก่อน เปลี่ยนปืนโหลดกระสุนครับ กระสุนเปลี่ยนปืนด้วยแล้วรีโหลดกระสุนด้วยเพื่อความพร้อมนะครับโอ้โหข้างหลังใส่เรายับเลยมา ครับวางดักไว้ก่อนครับ ไปครับบอสเลยจ้า เอาดักตัวเล็กครับดักตัวเล็กก่อนนะเอาตัวเล็กก่อนนะ ไปครับโอ้โหพุ่งไม่ทันฮะ ผมพุ่งไม่ทันจริง เห็นแล้ว กำลังจะไปนะแต่พุ่งไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นสะพานก่อนนะ ขึ้นสะพานมาอ้าวครับคุณนะฮะคุณจีนนี่ครับ ต้องให้ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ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  ไปต่อครับไปต่อเก็บตัวเล็กนะครับผมเก็บตัวเล็กนะขออนุญาตเก็บวิ่งเก็บตัวเล็กนะฮะ หลบควันหมอกครับหลบหมอกพิษนะผมหลบหมอกพิษนะ แล้วก็คอยดูเพื่อนครับ ตอนนี้เพื่อนโอเคอยู่นะครับ เพื่อนเก็บไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผม เดี๋ยวมาเก็บไปตัวนี้กันดีกว่า มาสิจ๊ะ ข้างหลังผมหนึ่งตัวนะครับ ไปครับ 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 โหลด reload กระสุนนะครับ โหลดกระสุนนะเพื่อน เพื่อนเดี้ยงไปแล้วคนหนึ่งครับ ไปช่วยเพื่อนครับ ไปจะโอ้ย ไม่ทันครับ พยายามไปดึงไปช่วยเพื่อนแต่ไม่ทันครับ แต่ไม่ทันจริงฮะ ให้เขาสองคนนะครับปะทะกับบอสนะครับ เพราะผมเป็นคนปืนเล็กนะครับ ไม่สามารถ ความสามารถผมไม่โอเคเท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้ เขาน่าจะคุ้มกันตัวเองอยู่แต่ ไปไม่รอด ไปไม่รอดมาจบที่ด่าน5นะจ๊ะ